มีหลายคนถามว่า ทำช่องทำเพจ ถ่ายนู่นถ่ายนี่ลงให้คนอื่นดูทำทำไม อ่า ผมบอกไว้เลยทุกคน นี่ทุกคนดูดูด้านล่าง ผมผมลงให้ดู แล้วคุณจะรู้ว่าเขาทำกันทำไม แต่ต้องเข้าใจด้วยการทำคลิป มันคือคอนเทนต์ มันก็จะมี ความจริงบ้าง มีการเล่นบ้าง การเมคขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวบ้าง หนึ่งเป็นการทุกคนพยายาม อ่าเขาเรียกว่า entertain ให้ คนดูมีความสุขให้อินไปกับ เนื้อหาที่เราสร้างขึ้น ก็อย่างผมเนี่ยผมทำเนี่ยเหมือนกำลังพยายาม พูดหรือคุยในเรื่องที่ คือเขาเรียกว่า entertain คนดูนั่นแหละ ให้ให้ ให้สนใจเนื้อหาคลิปของเรา ให้รับชมให้ฟัง นี่แหละครับ จุดสำคัญในการทำคลิป คือผม ถามว่าผมเริ่มทำมานานหรือยัง ก็ปีหนึ่งทำเพจมาปีหนึ่ง แล้วทีนี้ เอ่อ มันเพจอ่ะผมทำมาปีหนึ่ง ผู้ติดตามพันกว่านี่แหละ แต่ว่ามีการสร้างรายได้แล้ว บางอย่างบางรายการ แล้วก็มีแอปแดงนะทุกคน แอปแดงคือ YouTube อันนั้นอะ เงินเหรียญ วิ่งแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน อย่างน้อยๆเอาหนึ่งร้อยเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญคูณสามสิบสองบาทสามสิบสามบาท ทุกคนว่าได้เท่าไหร่ก็คูณเอา มันก็ประมาณเป็นเงินไทยก็ ก็คือเงินที่เข้ามาเป็นเงินดอลลาร์ นะทุกคนนะทำไปก็ คือ หนึ่งอ่ะ สร้างตัวตนตัวเอง เอ่อ อย่างอย่างผม อย่างผมไอ้ ลูกสาวผมผมมีลูกใช่ไหม ลูกผมทั้งหมดมันสี่คน ก็คือหนึ่งในสี่คนเนี่ยมันจะมีคนนึงคือไอ้คนเล็กเนี่ยที่กล้าเล่นกล้าแสดงออก ไม่อาย อ่ะผมก็เลยว่าจะปั้นคนนี้ก่อน แต่ผมจะทำให้ทุกคนแหละลูกสาวผมอะสี่คนอะ จะทำให้หมดเลย จะสร้างช่องให้ทีละคน สร้างตัวตนให้ทีละคน เดี๋ยวจะทำให้คนเล็กก่อน เพราะไอ้คนเล็กมันน่าจะเป็นไวกว่า สร้างตัวตนง่ายกว่า ยังไงก็อย่าลืม สนับสนุนกันด้วยนะครับ ฝากด้วย ไม่สนับสนุนพ่อไม่เป็นไร นะทุกคนนะ ยังไงก็ ฝากด้วย support กัน อ่ะงั้นจบคลิปแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ